สวัสดีครับ ไม่รู้เหมือนกัน ฉันจะทำได้ไหมฉันจะเป็น เพื่อนกับเธอได้ไหม ฉันไม่กล้ารับปากแต่จะพยายาม สถานะเปลี่ยนทั้งที่ไม่อยากไม่คิดมาก่อน ไม่ได้ทันเตรียมใจ เธอว่าฉันจะเปลี่ยนง่ายๆได้ไหม อยากทำได้เหมือนที่เธอคาดหวังทำใจ ให้เป็นเพียงเท่านั้นแค่ความผูกพันบางอย่างมันลึกจนเกินจะลบไป ก็คำเดิมว่ารักนั้นยังดังในใจ ให้ไม่รักไม่รู้ห้ามยังไง จะท่องว่าเพื่อนแค่ไหนก็ไม่รู้สึกเป็น มองหน้าเธอทุกครั้งยังจำน้ำเสียงเธอบอกรักได้ชัดเจน มันยังลืมตัวเองไม่ลงว่าเคยเป็นใคร ไม่รู้เหมือนกัน ฉันจะทำได้ไหมฉันจะเป็น เพื่อนกับเธอได้ไหม ฉันไม่กล้ารับปากแต่จะพยายาม เพชรบุรีอยู่ไหน สถานะเปลี่ยนทั้งที่ไม่อยากไม่คิดมาก่อน ไม่ได้ทันเตรียมใจ เธอว่าฉันจะเปลี่ยนง่ายๆได้ไหม อยากทำได้เหมือนที่เธอคาดหวังทำใจ ให้เป็นเพียงเท่านั้นแค่ความผูกพันบางอย่างมันลึกจนเกินจะลบไป ก็คำเดิมว่ารักนั้นยังดังในใจ ให้ไม่รักไม่รู้ห้ามยังไง จะท่องว่าเพื่อนแค่ไหนก็ไม่รู้สึกเป็น มองหน้าเธอทุกครั้งยังจำน้ำเสียงเธอบอกรักได้ชัดเจน มันยังลืมตัวเองไม่ลงว่าเคยเป็นใคร ก็คำ เดิมว่ารักนั้นยังดังในใจ ให้ไม่รักไม่รู้ห้ามยังไง ไม่กล้ารับปากแต่จะพยายาม สวัสดี สวัสดีชาวเพชรบุรี บอกเลยนะครับว่า ผมมาที่นี่ครั้งแรกครับ ได้มาเจอทุกๆคนที่นี่ก็น่ารักมากเลยครับ โดยเฉพาะสาวๆนะฮะแม่